นี้รถอัดฟางได้อัดฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินมาจนถึงสุดปลายนาที่เป็นพื้นที่จำนวน8ไร่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการนับฟางอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คนอัดฟางได้นับไปแล้วก็ขับรถไปเป็นจำนวนทั้งหมด37ก้อนนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่าตรงกันหรือเปล่า อันนี้เริ่มนับแล้วนะครับ จากก้อนนี้ จากสุดไปนา3ก้อนนี้ก่อน ก้อนแรกคือ1ก้อน2ก้อนนะครับ เริ่ม3ก้อนไกลๆนู้นนะครับ3ก้อนไกลๆนู้น แล้วก็มา4ก้อน ที่ต้นใต้ต้นไม้นะครับ เราจะไปเจอก้อนที่5นะครับ ก้อนที่5ก็จะเลย ต้นไม้ไปนะครับ ก้อนที่5แล้วก็นับจากมุมฝาเลยนะครับ เป็นก้อนที่6ก้อนที่7แล้วก็มามุมซ้ายก้อนที่8ก้อนที่9ก้อนที่10ก้อนที่10ก็ อันนี้หมดแล้วนะครับ นาแปลงแรก ก็8ไร่ก็จะแบ่งเป็นจำนวนทั้งหมด น่าจะ3แปลง1 3 1 2 6 7 8 9 10 10ก้อน ก้อนที่11นะครับ จากมุมซ้าย ก้อนที่12จากมุมกลาง ก้อนที่13จากมุมขวานะครับนาแปลงที่2แล้วก็นับจากมุมซ้ายอีกครั้งก้อนที่14 15 16 17 18 19 20 21แปลงนี้ ก็ได้อีก11ก้อน21นะครับ2แปลงรวมแล้ว ทั้งหมด21ก้อน นั่นหลอมวงกันแล้วครับกินข้าวมั้งสงสัย อีก11ก้อนนะครับ แล้วก็ จะมา แปลงที่3ครับ กำลังจะเดินมาถึงแปลงที่3แล้ว ซึ่งใกล้จะเป็นช่วง ท้ายของ นาแล้วครับ เราเริ่มนับเลยนะครับจากมุมขวาแล้วกัน จากมุมซ้ายนู่นครับสองก้อนมุมซ้ายก็เป็นก้อนที่22ก้อนที่23แล้วก็มามุมขวานะครับ ก้อนที่24 25 26 27 28 29 29ก้อน แปลงนี้ก็ เพิ่ม มาอีก8ก้อนเป็น29จาก แยกย้ายกันนะครับวงนั้น หลังจากกินข้าวกันอิ่ม29เราก็จะมานับ แปลงสุดท้ายนะครับ แปลงที่4ก็จะครบบริเวณอาณาเขต8ไร่นะครับ แปลงนี้ อันนี้29แปลงที่4นี่ นับจากต้นไม้3ต้นนี้นะครับใจกลางเลย ก้อนที่30เนี่ยครับก้อนที่30 31 32 33เราก็เดินตาม แนวคันนามานี่นะครับ เป็น34เจอก้อนที่34แล้ว ตัดลงไปเลยนะ ปุ๊บ ก้อนที่35ก็โผล่แล้วครับ ก้อนที่35ก้อนที่36ครับ เจอแล้ว ก้อนที่36อันนี้